สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เล็กไปเก็บเห็ดมาจ้ะพี่น้องจ๋าได้เห็ดหลายอย่างหลายแนว เห็ดเผิงขาลาย เห็ดดำเล็กสิตากค่ะพี่น้อง อันนี้เล็กสิตากไว้ถ้าเฮ็ดอาหารฝรั่ง นี่เล็กเก็บเห็ดเผิงขาลายมา มีแต่ดอกงามๆจ้ะ อันนี้ดอกบ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะเด้อ เล็กสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเป็นหยังเล็กคือบ่ตัดขามันจ้ะมันมีอันตัดขามาจากป่าจ้ะพี่น้อง เล็กสิมาเฮ็ดถ้าเบิ่งความแตกต่างมัน เดี๋ยวเบิ่งเล็กเลือกออกก่อนจ้ะ เลือกเห็ดออกก่อน แยกประเภทจ้ะพี่น้อง บางอันเล็กก็ทำความสะอาดมาจากป่า บางอันก็บ่ได้เฮ็ดจ้ะ เล็กสิแยกประเภทไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าว งามๆพี่น้องมึงเนี่ย สีเหลืองสวย นี่เห็ดขาลายตุ่มๆเล็กก็สิเลือกออกแล้วก็เล็กก็สิเฮ็ดให้เพื่อนๆทุกคนเบิ่งว่าเล็กเฮ็ดเห็ดขาลายจั่งซี้เล็กเก็บเล็กสิบ่ตัดขามันจากป่าเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าพอเล็กเต็ดและตัดแล้วเล็กก็สิเอาไปโรยแถวๆบ้านจ้ะพี่น้อง นี่ได้เห็ดเผิ้งหวานนำแต่บ่หลาย งามๆจ้ะบัดนี้เล็กสิต้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เล็กสิต้มเห็ดเผิ้งขาลายแบบตัดขาแล้ว มาจากป่าทำความสะอาดล้างเรียบร้อย เอาใส่หม้ออีกหม้อหนึ่งเล็กสิต้มสองหม้อเปรียบเทียบกัน อันนี้ใส่เกลือจักหน่อย หม้อนี่ก็สิต้มแบบบ่ได้ตัดขาบ่ได้ล้างน้ำใส่เกลือจักหน่อยคือกันค่ะบ่แม่นจ้ะเล็กตัดขาแล้วเล็กเอาใส่หม้อเลยเดี๋ยวเล็กสิเฮ็ดให้เบิ่งอืมมันควันพี่น้องแนมบ่เห็นเดี๋ยวย้ายมาทางพี่นี่จ้ะเล็กสิขูดออกแบบนี้ ถ้าเราตัดทิ้งไปโดนนะมันถูกอากาศนะมันสิดำทันทีแต่คันแม่นเราตัดแบบนี้ ขูดขูดออกจ้ะพี่น้อง ขูดออกจั่งซี้ขูดอันดำๆมันออกขาลายนะคะ ขูดออกแล้วก็ตัด อืมงามเนาะค่ะ ผ่าลงแล้วก็เอาใส่หม้อน้ำเดือดๆเลยเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องเอาไปล้างน้ำก่อน ต้มก่อนจั่งค่อยไปล้างน้ำค่ะ ขูดแล้วก็เอาใส่หม้อเลยจ้ะ ขูดแบบเนี้ยขาวๆงามๆแล้วก็เอาใส่หม้อเลย เนี่ยตัดออกแล้วก็ขูด ถ้ามันไปโดนน้ำหรือว่าโดนอากาศ มันก็สิดำทันทีพี่น้อง ถ้าเฮ็ดจั่งซี้มันก็สิขาวๆนี่ขูดออกจั่งซี้ขูดออกขูดออกแล้วน้ำเดือดๆก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ให้น้ำร้อนลวกมันเลยมันก็สิบ่ มันก็สิบ่ดำพี่น้อง นี่ แบบนี้เห็นบ่จ้ะนี่ นี่เล็กต้มเล็กบ่ได้ล้างน้ำเล็กขูดใส่หม้อเลยพี่น้อง แต่อันนี้เล็กขูดแล้วก็เล็กก็เก็บตัดขามาจากป่าพี่น้อง แล้วมันก็สิดำๆจั่งซี้เบิ่งแหน่ มันสิดำ มันก็สิบ่น่าทานพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะเล็กเฮ็ดให้เบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อ นี่ มันแหล่มันดำพี่น้อง นั่นเห็นบ่ มันดำ เบิ่งแหน่มันดำ มันบ่ค่อยน่ากินค่ะพี่น้องจ๋า มันดำ อันนี้ตัด อันนี้ตัดขามาจากป่าเลยค่ะ อันนี้เราบ่ได้ตัดขา เราตัดขาลงหม้อเลย มันก็สิขาวสวยน่ารับประทานพี่น้อง นี่จ้ะ ขาวงามน่าทานเนาะค่ะเนาะ เวลาไปเฮ็ดกับข้าวมันก็สิน่ารับประทานยิ่งขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เล็กเฮ็ดให้เบิ่งความแตกต่าง อันนี้อ่ะบ่ได้ตัดขามาจากป่าพี่น้อง อันเนี้ย อันนี้ตัดขามาจากป่าฝั่งขวามือนี่ มันสิแตกต่างกัน มัน เนี่ย บ่ตัดขาขาวงาม สวย นี่ค่ะ บ่ได้ตัดขาจากป่า อันนี้ตัดขามาจากป่าล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย ต้มมันดำพี่น้อง สมัยก่อนเล็กมาอยู่สวีเดนใหม่ๆเด้อจ้ะ เล็กก็ต้ม เล็กเฮ็ดบ่เป็นบ่รู้วิธีเฮ็ด เล็กก็ต้ม ต้มแล้วก็ มันก็สิแหล่ๆดำๆแบบนี้ เล็กก็บ่กล้ากินพี่น้องจ๋า เล็กว่าแม่นเห็ดพิษพี่น้อง บ่แม่นเด้อค่ะ มันถูกอากาศมันก็เลยดำ แต่ว่าคันเรา เราเฮ็ดแบบที่เล็กเฮ็ดเบิ่ง มันก็สิขาวงามน่ารับประทานค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ มันก็สิบ่ดำ นี่ล่ะจ้ะ เล็กก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งถึงความแตกต่างว่า อันตัดขากับอันบ่ตัดขา เป็นหยังเล็กจั่งบ่ตัดขา มันดำพี่น้อง คันตัดมาแล้วมันดำ มันบ่น่ากิน อันนี้มันก็ขาวน่ากินจ้ะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ เจอกับเล็กอีกคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชม สวัสดีค่ะ